สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Kill It With Fire ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมจาก PC มาก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะ port ลงมาอยู่ในเวอร์ชันมือถือเรียบร้อยเนาะตัวเกมเนี่ยจะให้เราทำการไปกำจัดแมงมุมในบ้านนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่แอบหัวร้อนนิดๆนะ <laughs> ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศเลยดีกว่านะครับ เกมเนี่ยสามารถที่จะโหลดผ่าน store ไทยได้เลยนะจ๊ะ มากด play ไปเลยก็แล้วกันนะครับ ภาพเกมก็จากที่ลองเล่นถือว่าภาพสวยโอเคเลย นี่ฮะบรรยากาศนะครับ มุมมองจะเป็นแบบมุมมองแบบนี้เลยนะครับ ผมตามนี้เนาะโอเค มาจัดการครับผมเราก็มาเริ่ม quest แรกกันนะครับ อันนี้ก็จัดการหาแมงมุมก่อนเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยของพวกนี้เราสามารถหยิบจับได้เลยนะครับ แล้วก็เอาเขวี้ยงใส่แมงมุมได้นะครับผมโอเค นี่แมงมุมจะอยู่ในนี้ นี่ไงมาแล้วฮะ ตาม quest ของตัวเกมเลยนะครับ โอเค แมงมุมเข้าไปในบ้านแล้ว เราต้องเปิดประตูนะครับ มาเปิดประตูเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะมาเจอนี้ครับผมมาครับ อันนี้ถือว่าเป็นแบบเหมือนสมุด quest อะนะครับผมquest แรกนะครับ มันก็จะให้เราทำการจัดการเจ้าแมงมุมเลยนะครับผม ใช้เจ้านี่ตีก็ได้นะเนี่ย กดตีได้เลยนะครับ เราต้องหามันนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับผมประมาณนี้กดหาได้เลยนะฮะ เนี่ยเอาออกมาก่อนนะครับ เดินสำรวจดูครับ แมงมุมแมงมุมอยู่ไหน แมงมุมอยู่ไหนเปิดนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วหนึ่งตัว มามาเพื่อนมาเพื่อนนี่แน่เรียบร้อย ตัวแรกตายไปแล้วครับ <laughs> เนี่ยพอทำเสร็จแล้วนะครับ quest มันก็จะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกไปนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะต้องทำการแบบว่าหาเครื่องมือนะครับ เป็นเครื่องมือติดตามหาตัวแมงมุมนั่นเองนะครับ มาที่ประตูนี้นี่ไงโอเค กดเปิดครับผม มันต้อง unlock ก่อนนะ เปิดประตูนะครับ ประตูไหนถ้าเกิดมันเปิดไม่ได้มันจะเป็นสีแดงนะครับ อย่างเช่นประตูอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยประตูออกนะครับ มันจะเป็นแบบสีแดงๆขอบๆอะนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นประตูนี้เอามาดูเนี่ยฮะมันยังไม่ปลดล็อกเว้ยโอเคเฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม แมงมุม ตีก่อนเลยนี่แน่อุ้ยอีกตัวอีกตัว เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ โอ้โหนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาเอานี้เลยโอเคนี่ ชึบได้มาแล้วเครื่องมือสื่อสารอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเยอะจังวะเดี๋ยวเอาไอ้นี่ดีกว่า มา นี่มันมี quest ที่จะต้องเอาหนังสือไป ทุ่มใส่ตัวแมงมุมด้วยนะครับ เพื่อที่จะฆ่ามันนะฮะไปไหนแล้ววะ เฮ้ยแมงมุมโอ้ มันไปซ่อนแล้วอะโอเคเฮ้ยนี่ เอ้ย <laughs> เอ้ยมันมาโชว์ตัวแล้วมันก็ไปว่ะ เอ้ยออกมาดิเออนั่นไงนั่นไง โยนนี่แน่โอ้สวยงามครับผมสุดยอด headshot ไปดิหนึ่งดอกเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้ นี่เรานี่เรา โอเคไหนใช้เครื่องมือสื่อสารให้เป็นประโยชน์ครับผม เฮ้ยแถวนี้น่าจะมีนะแถวนี้น่าจะมีครับเราต้องจัดการมัน เอาออกมา ออกมา เวียงไปเวียงทิ้ง มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน นี่แน่โอเค จัดการแมงมุมให้หมด อาจจะต้องใช้เวลาในการแบบหาแมงมุมนิดนึงนะครับเราต้องจัดการแบบเอาของพวกนี้ออกมาให้หมด ค้นหาค้นหา ค้นหาตัวแมงมุมหมอนต่างๆครับโยนทิ้งนะฮะ จากกลายเป็นว่า <laughs> คือแบบบ้านนี่แบบรกรุงรังไปหมดนะครับผมอุ้ยนี่ไงอันนี้ โอเคจัดไปอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปไหนแล้วไปแล้ว นี่แน่นี่แน่โอ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่เรียบร้อยนี่แน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเหรอหนีหนีไปไหนแล้ววะ เฮ้ย มันหายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โห โอ้ยนี่ไงนี่แน่นี่แน่ เอามันให้ตายครับต่อไปเราจะต้องไปทำการบอกว่าเอ้าเมื่อกี้ผมเอาหนังสือฆ่ามันแล้วนี่หว่า มันบอกว่าให้เอาหนังสือมาฆ่านะครับ โดน นี่แน่ไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยว โดนไหมไม่โดน โดนดิเรียบร้อยนี่ครับโยนหนังสือใส่เรียบร้อยครับ quest นี้ผ่านแล้วนะฮะ ต่อไปครับ โอเคมันให้เราไปที่ห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นี่ไง โอเคเปิด unlock ก่อนครับ คือมันก็จะมี quest แบบนี้นะครับให้เราทำภารกิจไปเรื่อยนะครับผมโอเคมาแล้วในห้องน้ำ เราจะต้องเอาสเปรย์อุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วสเปรย์ฆ่ามันฆ่ามันฉีดพ่นฉีดพ่นฉีดพ่นสเปรย์นี้ที่เราได้มาก็คือฉีดให้หมดครับฉีดไปเลยฉีดไปให้เต็มที่ฉีดให้หมด พ่นยาให้หมดนะครับ <laughs> โอเคเก็บเก็บเก็บ ไหนไหนอยู่ไหน นี่แน่ ออกมา ออกมาเจ้าแมงมุม อันนี้ยังไม่ปลดล็อกนะครับเราต้องทำการแบบจัดการพวกแมงมุมให้เสร็จก่อน ไหนอยู่ไหนเอ้าอยู่ตรงนี้ก็มีเหรอ <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย นี่แน่พ่นพ่นฉีดฉีดฉีดพ่นให้หมดนี่แน่ เผาบ้านตัวเองทั้งนั้นน่ะนี่แน่ฉีดฉีดฉีด มันอยู่แถวนี้แหละ ฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดนี่ไง ฆ่ามันให้หมด เหมือนจะปลดล็อกแล้วครับ complete แล้วด้วย นี่ครับผมมา เรามาทำการเปิดเพลงหน่อยดินี่แน่โอเคเปิดเพลงครับผม เอ๊ตามระยะเวลาฉีดพ่นฉีดพ่นฉีดพ่น ฉีดพ่นอุ้ยอันนี้ปลดล็อกได้นะครับ มันจะมีของอยู่ข้างในนะฮะเราต้องปลดล็อกนิดนึงนะครับ อุ้ยนี่ไม่แน่นี่แน่โดนไฟไปดี โดนไฟไปดีนี่ครับ อันนี้ เรียบร้อย อันนี้อุ้ยนี่แน่นี่แน่ไอ้เจ้าแมงมุมน้อยแมงมุมน้อยนี่แน่นี่แน่มันคือบ้านของเรา แต่เราทำลายบ้านเราหมดสิ้น <laughs> โอ้โห เปิดอันนี้ด้วยครับผม มา เปิดออกมา ชึบเอาเฮ้ย อ๋อกำลังรอมัน unlock อยู่เราได้ปืนมาแล้วครับผม เก็บปืน นี่แน่สามารถใช้ปืนไล่ยิงแมงมุมได้นะครับ คิดดูแล้วกันเนี่ยปืนยิง เอาปืนไล่ฆ่าแมงมุมมาคิดดูดินี่แน่อยู่ไหน มา เฮ้ย <laughs> ไปไหนละไปไหนละมีอีกเปล่า ตอนนี้คือcomplete เรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะออกจากบ้านนี้ได้เลยนะครับผมเหมือนแบบเนี่ยออกจากประตูตรงนี้ไปได้เลยนะครับ สำรวจนิดนึง พ่นต่อพ่นต่อนี่แน่พ่นต่อครับพ่นไฟต่อพ่นไฟต่อนี่แน่นี่แน่ ผมฆ่าแมงมุมตายไวเกินว่ะ นะฮะเอ้าสเปรย์หมดเหรอ อุ้ยสเปรย์หมดแล้วนะครับปืนมีอีกปะ นี่ มันน่าจะหมดแล้วนะตอนนี้นะครับไม่เหลือลูกหลานแล้วเพราะว่าผมฆ่าจนหมดสิ้น <laughs> ยิงปืนเล่นนี่แน่ เรียบร้อยทุกอย่างหมดแล้วนะครับกระสุนหมดแล้วนะฮะลืมบอกไปว่ามันสามารถที่จะแบบอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยก้มๆเงยๆอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็กระโดดได้นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะตัวเกมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม่ได้มีอะไรแล้วนะฮะก็ออกไปข้างนอกได้เลยเปิดประตูนี่ครับแล้วก็กดเยก แค่นั้นเลยนะครับแล้วก็ unlock แล้วมันก็จะพาเราไปในส่วนของภารกิจใหม่ของตัวเกมนั่นเองนะครับนี่เรียบร้อย เสร็จสิ้นครับ mission ตรงนี้นะฮะก็นี่แหละบรรยากาศของตัวเกมนะครับใครที่สนใจก็โหลดได้เลยนะลิงก์เนี่ยอยู่ใต้คลิปนะครับผมนี่มันก็จะมีการบอกนะครับว่าอะไรไงบ้างนะครับตาม quest ตรงนี้เลยเนาะ โอเคตามนี้แล้วกันนะครับในส่วนของตัวเกมเนาะใครที่สนใจก็ไปโหลดมานะครับนี่ตอนนี้มันจะให้เราอัปเกรดแล้วนะครับผมประมาณนี้โอเคไปละสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันครับผม